มีบุญนะคะ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เขามีบุญทุกคนน่ะครูดาจะบอกให้ เดี๋ยวนี้ครูดาเข้าใจตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้น อ้าวบุญจะช่วยเราได้ยังไง ถ้าใจเราวันวันหนึ่งคิดค่าดอกเบี้ยบ้างค่างานค่าโน่นค่าโทรศัพท์ค่าเยอะแยะไปหมด แล้วเมื่อไหร่ใจเรานิ่งอ่ะ แล้วใจเราไม่นิ่งแล้วเมื่อไหร่ ช่องของบุญมันจะได้ส่งเราล่ะ แล้วเมื่อไหร่ความจำเราจะมีล่ะ เราคิดเนี่ยอย่างน้องเอื้องเนี่ย น้องเอื้องสวัสดีค่ะ คนที่เรียนหนังสืออยู่บ่อยๆอ่ะ เวลาพวกเราฟังบทเรียนของครูดาบ่อยๆอ่ะ เราก็นิ่ง ถูกต้องไหมเพราะเราตั้งใจฟัง ใจมันก็อยู่กับบทเรียน ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใจเรานิ่งเมื่อไหร่ บุญก็ส่งผลเราให้เราจำได้บ้าง ให้เรามีความสุข ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นมาฝึกสมาธิกันก่อนนะ สักนิดหนึ่งเนี่ย สักยี่สิบนาทีอะไรแบบเนี้ย ก่อนเรียนนะจ๊ะ นั่งร้อง พี่พร สวัสดีค่ะ ไอ้เนี่ยพี่น้อย สวัสดีค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะครูดารอนิดๆเนี่ย ประมาณเนี้ย เปิดสามบ่ายสามแล้วอาจจะคุยทักทายน้องคนไหนเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็นั่งสมาธิกันนะ โอเค เดี๋ยว อืม เพื่อที่จะแบบให้สบายสบาย เวลานั่งสมาธิเนี่ยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องคาดหวังอะไร แค่ทิ้งทุกอย่างไป ทิ้งให้หมดลูกสามี งานทิ้งให้หมด เอาเป็นว่าเราฝึกใจแบบเนี้ย ลองลองดูนะคะ อืม ถ้าซิกแซกทิ้งได้นะคงเก่งมากเลยเนี่ย ทีนี้ครูดาน่ะจะใช้เอ่อวิดีโอของหลวงพี่นำให้พวกเรานำแล้วว่างๆเดี๋ยวครูดาค่อยนิมนต์พระท่านมานำนะ แต่ตอนนี้ตามนี้ก่อนนะคะ เอ่อแล้วจริงๆครูดาไม่จำเป็นต้องแชร์ก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันได้ยิน โอเค สิ่งแรกก็คือหาที่นั่งสบายๆนะน้องเอื้องนั่งสมาธิกันแป๊บหนึ่งนะลูก อืม โอเค เอาเราก็ปิดไมค์ทางพวกเราไว้หมดเลยนะเราได้ยินเสียงไหม
ขยับปรับท่านั่งของเราให้ดีนะเอาท่าที่สบาย
เบาค่ะ เสียงเบา
ๆวางเท้าวาง
ตอนนี้นะคะ ดีขึ้นไหม
ดีแล้วค่ะ
อืม
ได้
เปิดเสียงของเราเอง ครูจะได้แบบไม่หูตึง ครูจะอยากนั่งด้วยไง โอเค ฟังท่านแล้วเราก็ทำตามกัน ปรับท่านั่งทิ้ง
ไม่ได้ยินนะคะ
การนั่งที่ดีเนี่ยนะ ต้องทิ้งความรู้สึกของมนุษย์ไปเลย ความรู้สึกที่เป็นมนุษย์ คือเป็นตัวเรา เราจะต้องทิ้งมันไปเลย นั่นหมายความว่า ร่างกายของเรา เราไม่ได้ใช้งานมันอีกต่อไป เราวางมันอยู่ในท่าที่สงบ เราหลับตาแล้วก็คือเราไม่ได้ใช้งานลูกในตาอีกต่อไปนั่นเอง คือทิ้งมนุษย์ไปเลย ทิ้งความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ไปเลย ทิ้งร่างกายไปเลย ให้มันอยู่เฉยๆ นะลองหัดทำตัวนี้ทุกครั้งที่นั่ง หัดทิ้ง หัดทิ้งความรู้สึก ทิ้งความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ คือไม่สนใจมันเลย วางมันไว้เฉยๆ เหมือนร่างกายเราเป็นซากศพอย่างนั้นนะ คือวางไว้เฉยๆ ไม่สนใจ ทิ้งไปเลย อย่างนี้จะทำให้ใจเรารวมหยุดนิ่งได้เร็ว เร็วกว่าเรานั่งกันทั่วๆไป ดังนั้นตอนนี้นะ ให้ผ่อนคลายร่างกาย แล้วก็ปล่อยวางไปเลย
พี่เลนล่าอะรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ
ทิ้งความรู้สึก ของกายมนุษย์ เสมือนหนึ่งเราไม่มีตัวตนอย่างนั้นนะ ว่างๆเหมือนอากาศว่างๆ คล้ายกับร่างกายของเรานี้ ได้สลายไปกับบรรยากาศ หรือทำความรู้สึกว่าขยายหายกลืนไปกับบรรยากาศ อย่างนี้เป็นความรู้สึกที่ดีนะ เหมือนตัวเราว่างๆ ปลอดโปร่งว่างเปล่า เหลือแต่ความรู้สึกตรงกลาง เหมือนอากาศว่างๆ แล้วเหลือแต่ความรู้สึกตรงกลางนิดนึง เราทำความรู้สึกอยู่ตรงกลางท้องเนี่ยนะ ใจเราจะไปอยู่ตรงนั้นโดยอัตโนมัติเลย เป็นความรู้สึกเบาๆตรงกลาง ในท่ามกลางความว่างๆ ที่เหมือนไม่มีตัวตนเนี่ยว่างๆ ว่างๆ ว่างๆ ที่ปลอดโปร่งว่างเปล่าเนี่ยนะ เราเหลือความรู้สึกตรงกลาง ความรู้สึกนิดหนึ่งเบาๆ ให้จับความรู้สึกเนี่ย จับความรู้สึกนิดหนึ่งเบาๆ ตรงกลาง ให้อยู่กับความรู้สึกเนี่ย ถ้าเราประมาณเราก็หมายความว่าประมาณกลางท้อง แต่เราอย่าไปสนใจว่ามันจะกลางหรือไม่กลางนะ ตรงไหนที่เราสบายใจ เอาตรงนั้นล่ะเป็นกลาง ฟังให้ดีนะ นี่สำคัญนะ ตรงไหนที่เราสบายใจ เอาตรงนั้นเป็นกลาง ตรงไหนที่ใจเราอยู่นิ่งๆ ให้ทำความสบายอยู่ที่ตรงนั้น นี่ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะ เราจะไม่รีบร้อน แต่เราจะทำไปช้าๆ ใจเย็นๆ ตรงที่สบาย เราอยู่นิ่งๆ เมื่อเราอยู่นิ่งๆ มันยิ่งสบาย ยิ่งสงบ ให้ใจค่อยๆสงบ อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่รีบให้สงบ ให้อยู่กับความรู้สึกที่แผ่วเบา แผ่วเบาตรงกลาง เหมือนในท่ามกลางอวกาศว่างๆ เราเหลืออยู่ความรู้สึกนิดนึง แผ่วๆ เบาๆ นิ่งๆ ของใครของคนนั้นนะ เราจะไม่ไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น เราจะดูที่ใจของเราเป็นหลัก สังเกตดูว่าสบายไหม อยู่สงบนิ่งๆไหม เรายังจับความรู้สึก แผ่วเบาตรงกลางอยู่นะ นิ่งๆตรงกลาง ทำใจให้โล่ง ให้โปร่ง ให้สบาย อารมณ์ดีๆ ตอนนั่งสมาธินี่นะ เราต้องทำความรู้สึกราวกับว่าเราเป็นคนที่อารมณ์ดีๆ ราวกับผู้นิรทุกข์ ผู้ไม่มีความทุกข์หลงเหลืออยู่ในใจเลย เหมือนเป็นคนที่มีความสุขที่สุดคนหนึ่งในโลก อารมณ์ดี อารมณ์สบาย ใจก็เยือกเย็น ทดลองทำให้ได้อารมณ์อย่างนี้กันนะ เพราะว่ามันจะมีอุปการะอย่างมากทีเดียว ที่จะทำให้ใจเราหยุดนิ่ง ตอนนี้เราไม่ได้สนใจใครเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลย เราสนใจหรือเอาใจใส่ ที่ตรงกลางอย่างเดียว ตรงที่เรารู้สึกว่านั่นแหละคือกลาง ตรงที่เรา คาดคะเน ประมาณเอาทึกทักเอาว่า นี่คือตรงกลาง ดังนั้น คำว่าตรงกลางนี่ของของใครของคนนั้นนะ เราเอาความรู้สึกของเราเป็นเกณฑ์ความรู้สึกที่สบาย สบายตรงไหนเอาตรงนั้นแหละ ตรงที่ใจอยากจะอยู่นิ่งนิ่ง อยากอยู่เฉยๆรู้สึกว่าอยู่เฉยแล้วสบายตรงนั้นนะ เนี่ยได้แล้วอย่างทุกคนเอาให้ได้ตอนนี้ ได้ความรู้สึกอย่างนี้ เมื่อเราได้ความรู้สึกอย่างนี้นะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเราละ เดี๋ยวใจจะปรับละเอียดเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยธรรมชาติเลย ดังนั้น ในเบื้องต้นนี้เราจะไม่กังวลใจ ว่ามันจะตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไหม มันจะเหลื่อมซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรไหม ไม่คำนึงหรือไม่กังวลถึงเลย สบายใจที่ตรงไหน เอาตรงนั้นแหละ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ทำความรู้สึก อยู่ที่ ตรงจุดที่สบาย ตรงที่ใจนิ่ง เดี๋ยวกระแสใจของเราก็จะค่อยๆละเอียดอ่อนจะปรับเข้าสู่กลางอย่างเป็นธรรมชาติ ตรงนี้สำคัญนะ ที่ผ่านมาเราทำผิดธรรมชาติ เราปรีพลามรีบร้อนใจมันหยุดนิ่งตรงกลางกายฐานที่เจ็ดเป๊ะเลยอย่างนั้น แล้วมันไม่ได้หรอกเพราะมันอยาก แต่ถ้าเราทำอย่างที่หลวงพี่แนะนำเนี่ยนะ มันจะค่อยๆปรับละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะอยู่กลางของมันเอง มันจะนิ่งตรงกลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเป็นธรรมชาติโดยอัตโนมัติเอง ดังนั้นเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่นะฮะ ปรับให้สบาย อารมณ์ดี ให้ใจ ค่อยๆสงบ ค่อยๆนิ่ง อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่รีบร้อน จนกระทั่งรู้สึกว่าเราชอบ เราพอใจในตัวเอง ที่เราอยากจะอยู่สงบเฉยๆ แล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ไม่กระวนกระวายใจ นี่คือเครื่องวัดนะ เครื่องวัดว่าเราจะปรับใจเข้ากลางได้หรือไม่ ถ้าเรารู้สึกพอใจแล้ว เอาตรงนี้แหละ รู้สึกมันสบาย เรามีความพึงพอใจกับตัวเอง ที่เราจะอยู่เฉยๆ ที่เราอยากจะอยู่นิ่งๆ นั่นแหละเรากำลังปรับใจเพื่อเข้าสู่กลางภายในอย่างถูกต้องนะ แต่นั้นสังเกตดูว่าเราสบายไหม อารมณ์ดี อารมณ์สบาย นิ่งๆ
ผ่อนคลายใบหน้าของพวกเรา อย่าเกร็ง ให้สังเกตความรู้สึกในร่างกายของเราว่าเราสบายทุกส่วนไหม ค่อยๆ หายใจเข้าออกลึกๆ สักสามครั้ง แล้วก็ค่อยๆลืมตา สบายไหม อืม เปิดไมค์ได้ คุยกันแป๊บหนึ่งนะ อืม เห็นไหมว่าเวลาเราได้หยุดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็หยุดหมด วันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี ครูก็หวังว่าทุกคนมีความสุขกับโมเมนต์เนี้ยนะคะ วันไหนที่เหนื่อยล้ากับชีวิตก่อนนอนก็ประมาณเนี้ย นั่งสักแป๊บหนึ่ง นั่ง แล้วก็ทิ้งทุกอย่างให้หมดเลย หยุดให้หมด จำคำเนี้ย ทิ้งทุกอย่างให้หมด หยุดให้หมด มีแต่ตัวเรากับดวงจิตดวงนี้เท่านั้น เราเคยได้ยินนะ ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกเสมอว่า อะไรก็เอาไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาป เดี๋ยวนี้ครูดาเข้าใจคำนี้แล้ว เพราะฉะนั้น เราพยายามหยุดให้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะทุกๆวันเหมือนที่ครูบอกอะชีวิตของพวกเรา ยุ่งเหยิงไปหมด แม้แต่ครูดาก็เหมือนกัน เคยยุ่งเหยิง เกิด เกือบจะไม่มีชีวิต มานั่งสบายแล้วไม่เคยรู้จักอารมณ์นี้เลยอ่ะ อืม จนวันนั้นแหละที่รถคว่ำอ่ะ มันก็เลยเปลี่ยนแปลงชีวิตครูดา แล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้พวกเรารู้ว่า อย่าเอาแต่เป็นทาสของเงิน โอเคไหม ทิ้งทิ้งมันไปบ้าง ทำตั้งเยอะ ก็เอาไปไม่ได้ บางทีก็ไม่ได้ใช้ด้วย เพราะฉะนั้นอะไรล่ะ คือคุณค่าที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือความสุขในใจนี่เอง โอเคไหม อืม พรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลานี้นะ คนที่มาจากคลาสสอง ก็ประมาณนี้ครูดาไม่ไม่ไม่ใช้เวลาเยอะหรอก ประมาณยี่สิบนาที แค่อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกให้เรานักเรียนทุกคนเนี่ย ค้นหาความสบายของจิตใจให้เจอ แค่นั้นเองนะคะ ถ้าว่าเกิดคนไหนชอบ รู้สึกเอออยากอยากนั่งด้วยอีก เรามีห้องสวดมนต์นะคะ สองทุ่มทุกวันอยู่แล้ว วันอย่างวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยครูดาคุยกับเจ้าวาดว่าแค่บูชาพระรัตนตรัย แล้วก็นั่งเลย ก็สี่สิบนาทีนะ อ่ะแต่ว่าการที่อยู่จะให้น้องๆไปตรงนั้นเลยมันคงยาก ครูก็เลยคิดว่านี่คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือให้พวกเราได้โอกาสทำความรู้จัก ให้ดูใจตัวเองนิดหนึ่ง ให้เวลาใจกับใจตัวเองนิดเดียวนะคะ ฝึกไปแล้วเดี๋ยวก็เก่ง โอเค ทีนี้เรามาเรียนหนังสือกันนะ น้องยุ้ยนะ ธนาบุญกับทุกท่านค่ะ สาธุ มีใครอยากจะบอกครูบ้างอะ รู้สึกอย่างไรบ้าง สักคนหนึ่ง เอา เอา เอาพี่น้อยก่อนอะ พี่น้อยเป็นยังไงบ้าง พี่น้อยไม่ไม่ไม่ได้ยินไมค์ของพี่อะ อ้าว ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว อืม เอ้ยเดี๋ยวนะ
พอลุกตั้ง
มาตลอดแล้วมันไม่ได้ผล
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูดายังไม่ได้ปิดอะค่ะ
วันนี้มันต้องเลิก
แป๊บเดียว เรามีเวลาอยู่
ใช่ค่ะ อืม
เรานั่งกันประมาณสิบห้านาทีอะเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่นานหรอก เห็นไหมแล้ว อ่ะพี่น้อยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
รู้สึกสบายผ่อนคลายแล้วมันมันเหมือนอะไรไม่รู้มันหัวขนหัวลุก
อืม
หัวตั้งเลยมันขนขนหัวลุกขน
<laughs>
ทำขนลุกมันเป็นยังไงไม่รู้
อืม สาธุจ้าพี่
อืม จ้ะมันขนหัวลุก
สาธุ อืมแล้วพี่ชาติล่ะ
อืม
ครับ รู้สึกรู้สึกสบายใจครับ รู้สึกโล่งใจครับโล่งสมองครับ
อืม ดีค่ะ
แล้วที่เวียนเวียนหัวก็โล่งสมองดีครับโล่งใจดี
ชี อืม อืม
ครับ
ค่ะ จริง ครูดาไม่เป็นอะไรเลยโรคเลิกอะไร ไม่เป็นไรมาเป็นปีตั้งแต่ฝึกสมาธิเนี่ย แล้วเวลาครูดานั่งนะครูดาแค่วางใจนิ่งๆ แค่นั้นแหละ แล้วมันก็รักษาร่างกายเราไปหมดเลยอะมันกลั่นใจเราให้ ค่ะ ยิ่งเราเป็นคนฉลาดเนี่ย ยิ่งเรายิ่งฉลาดนะคะ เอาเด็กดีกว่าน้องไทม์ดีกว่า น้องไทม์เป็นยังไงบ้างนะน้องไทม์น้องไทม์นั่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เอ่อใครมีลูกเล็กๆนะเอามานั่งด้วยจะดีมาก เป็นการประสานใจพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย มาใช้เวลาแป๊บหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเอง แล้วเด็กเนี่ย ถ้าเขามีสมาธิอะเขายิ่งเป็นเด็กที่มีปัญญา เพราะสมาธิอะทำให้เกิดปัญญากับเด็ก มีสมาธิไง ใครจะดังยังไงก็ไม่สนใจอะ นิ่งอย่างเดียว โอเค งั้นก็ถึงเวลาเรียนแล้วเนาะ ตึ้งสามครึ่ง โอเค